สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ ยี่สิบหก มิล่าเป็นลูกของฉัน เดมอนมาแล้ว มิล่ารีบวิ่งปรี่ไปหาพร้อมทั้งกอดขาแกร่งเอาไว้แน่น เดมอนวางมือไว้บนศีรษะเล็กเพื่อประเมินดูความสูง เตี้ย สูงขึ้นใช่ไหม มิลินนั่งนิ่งตัวแข็งทื่อไปทันทีที่สบตากับดวงตาคู่คมคู่นั้น แววตาของเขาวูบไหวเพียงนิดเท่านั้น ก่อนซ่อนเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว และดูเหมือนเขาจะไม่สนใจเธอเลยด้วยซ้ำ ในสายตาของเขานั้นมีเพียงแค่มิล่าเพียงคนเดียว เดมอนย่อตัวอุ้มมิล่าเดินตรงมาที่โต๊ะ คุณแม่นี่เดมอนเป็นเพื่อนของมิล่า เดมอนนี่คุณแม่เป็นคุณแม่ของมิล่าจริงๆ มิล่าเจื้อยแจ้วทำลายความอึดอัดที่มิลินมี แนะนำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกัน เดมอนเพียงแค่ก้มหัวส่งให้น้อยๆเป็นการทักทาย เล่นเอามิลินถึงกับทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาก่อนหลังดี ทำไมเดมอนมาช้า ปล่อยให้มิล่ารอกับคุณแม่ตั้งนาน ฉันไปรับเธอที่โรงเรียน เขาบอกเสียงเรียบ หันไปสบตากับมิลินนิ่งๆเชิงตำหนิ เขาก็ไปรับมิล่าเหมือนกัน แต่พอไปถึงแล้วกลับมีคนไวกว่าพามิล่าออกมาก่อน ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ไปรับมิล่าสายเลยสักนิดเดียว แม่ว่าเรารีบสั่งดีกว่านะคะลูก มิลินรีบเปิดเมนูขึ้นมาก่อนเพื่อคลายความอึดอัดที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว พนักงานร้านก็รีบเดินมารับออเดอร์จากลูกค้าทันที พร้อมยื่นเมนูให้กับเดมอนเพิ่มอีกหนึ่งเล่ม เดมอนนั่งข้างมิล่า ส่วนมิลินนั้นนั่งตรงข้าม เธอลอบสังเกตสองพ่อลูกที่กำลังก้มเลือกเมนูอยู่ตรงหน้าเงียบๆ ก่อนโพล่งขึ้นมาอย่างพร้อมกัน ช็อกโกแลต ทั้งสองเงยหน้ามองกันด้วยความตกใจ ที่บังเอิญสั่งไอศครีมรสเดียวกัน มิล่าชอบกินรสช็อกโกแลต เดมอนอย่าเลียนแบบ เธอเงยหน้าจ้องอย่างเอาเรื่อง พลางดันนิ้วชี้ที่อยู่ในภาพเดียวกันให้หลุดออก เดมอนเงยหน้ามองมิลินนิ่งๆ ก่อนหันมาเอ่ยกับมิล่า ฉันก็ชอบไม่ได้เลียนแบบ คุณลูกค้ารับเป็นไอติมช็อกโกแลตสองที่นะคะ พนักงานรีบสรุปให้ แล้วคุณผู้หญิงล่ะคะ รับไอติมรสอะไรดีคะ แล้วหันไปทางมิลินที่ยังเลือกรสที่ตัวเองอยากกินไม่ได้ ก็แหงล่ะ ปกติเธอกินไอติมที่ไหน รสชาติของไอติมต่างกันยังไง เธอยังแยกไม่ออกเลย เพราะต่อมรับรสของเธอนั้นรับเพียงแค่รสคาวของเลือดเท่านั้น เป็นรสสตรอเบอรี่ก็แล้วกันค่ะ มิลินยิ้มกว้างบอก เพราะเห็นสีมันดูเหมือนเลือดมากที่สุดแล้ว และน่าจะทำให้เธอทานได้โดยไม่ผะอืดผะอมออกมาเสียก่อน ทำไมคุณแม่เงียบจัง คุณแม่ไม่ชอบเปื้อนของมิล่าหรอ ระหว่างทานไอศครีมกัน มิล่าก็เริ่มถามออกมาด้วยความอยากรู้พร้อมกับทำหน้าเศร้า ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เธอพูดพร้อมมองหน้าของเดมอน คุณแม่ก็เป็นเปื้อนของเดมอน มิล่าก็เป็นเปื้อนของเดมอน เราสามคนก็เป็นเปื้อนกันค่ะคุณแม่ แก่แดด เดมอนเอ่ยดีดหน้าผากเล็กเบาๆไปหนึ่งที เดมอนแกล้งมิล่าทำไมเนี่ย เธอทำหน้ายู่จับหน้าผากของตัวเองเอาไว้ ก็มิล่าพูดความจริง มิล่าเห็นรูปของเดมอนกับคุณแม่ด้วย มิลินเงยหน้าขึ้นสบตาเดมอนที่ดูจะตกใจไปเหมือนกัน แต่นอกจากใบหน้าเย็นชาไร้ความรู้สึกของเขา เธอก็เดาใจไม่ได้เลยจริงๆว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ หรือว่าเดมอนจะเป็นแฟนกับคุณแม่ มือเล็กยกขึ้นมาปิดปากทำตาโตตกใจขึ้นมา ไม่ใช่ ทั้งเดมอนและมิลินต่างก็พูดขึ้นมาพร้อมกันกับที่เด็กน้อยพูด แม่เธอเป็นกินคามิล่า
รีบ
เดมอนพูดยังไม่ทันจบ มิลินก็พูดขึ้นมาก่อนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มิล่าพอเห็นแม่ดูนิ่งๆไปเลยไม่ได้ถามอะไรอีก ก้มหน้าหงุดทานไอติมของตัวเองไปเงียบๆ เดมอนลอบสังเกตสีหน้าของทั้งแม่และลูก แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรออกมา เพียงแค่นี้เขาก็น่าจะรู้แล้วว่ามิล่าเป็นลูกของใคร พอทานอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อน มิล่าโน้มตัวพิงต้นแขนของเดมอนทันทีที่ทานอิ่ม มิลินเห็นอย่างนั้นก็รีบปลุกลูกสาวให้ตื่น มิล่าตื่นค่ะ เราจะนอนที่นี่ไม่ได้นะ เธอเขย่าแขนเล็กเพื่อปลุก มิล่ารู้สึกตัวแล้วตอบเสียงงัวเงีย อืม คุณแม่ มิล่าเหนื่อย มิล่าตอบเสียงยานคาง บอกว่าเธอนั้นเหนื่อยจริงๆอย่างที่บอก วันนี้เธอเล่นกับเพื่อนๆทั้งวัน เพราะนานๆทีจะมีเพื่อนเล่น เลยทำให้เธอเหนื่อยมากกว่าทุกวัน มิล่า มิลินถอนหายใจอย่างทำอะไรไม่ได้ รีบควักเงินวางไว้บนโต๊ะ คล้องกระเป๋าเป้สีชมพูไว้บนแขน ก่อนหยิบกระเป๋าของตัวเองถือทับเอาไว้ ลุกขึ้นมาจะอุ้มพามิล่ากลับ ขอลูกฉันคืนด้วยค่ะ ปล่อยให้นอนไปเถอะ เขาบอกเสียงเรียบ วันนี้เขาเหมาร้านนี้เอาไว้แล้ว จะใช้เวลาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ไม่มีใครว่า ไม่ค่ะ เธอบอกเสียงแข็งก่อนค่อยๆยกเอาร่างเล็กของลูกสาวขึ้นมา แต่เธอก็ดูของเยอะจนดูทุลักทุเลน่าดู เดมอนเห็นแล้ว เลยเป็นฝ่ายอุ้มมิล่าพาดบ่าให้แล้วเดินนำออกไป คุณจะพาลูกฉันไปไหน ฉันจะพาลูกกลับบ้าน มิลินหยิบกระเป๋าที่ไหลลงให้เข้าที่รีบวิ่งตามหลังเดมอนไปติดๆ ไปส่งที่บ้านคุณ เขาตอบเสียงเรียบ เรามีเรื่องต้องคุยกัน ว่าจบก็รีบเดินนำออกไปทันที ทิ้งไว้เพียงมิลินที่ยืนอึ้ง กว่าจะได้สติเขาก็พามิล่าเดินออกไปไกลแล้ว บรรยากาศในรถเงียบสงบจนน่าอึดอัด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่เล็ดลอดเข้ามา มิลานอนหนุนตักของเดมอน ส่วนมิลินนั้นนั่งอยู่ด้านข้าง เธอมองสีหน้าของเขาแล้ว ได้แต่เม้มปากแน่น เขารู้ว่ามิล่าเป็นลูกของเธอ แต่เขาไม่คิดที่จะพูดอะไรออกมาเลยหรือไง เรื่องของมิล่า มิล่าหลับอยู่ เขาส่งสายตาตำหนิมาให้เธอ จนเธอต้องเงียบเสียงไม่อยากรบกวนเวลานอนของลูก มิลินนั่งนิ่งจนมาถึงที่เพนท์เฮาส์ของเธอ เดมอนอุ้มมิล่าพาดบ่าเดินเข้ามาในห้องนอน วางร่างเล็กของมิล่าเอาไว้ก่อนหันมาจ้องหน้าเธอต่อ ฉันไว้คุยกันข้างนอก เขาพูดเสียงเบาก่อนเดินนำออกมา ทำไมฉันต้องอึดอัดขนาดนี้ด้วยเนี่ย ว่ามา ร่างสูงพิงขอบประตูบานใหญ่เอาไว้ เดมอนกอดอกมองมิลินอย่างประเมิน มิล่าเป็นลูกของฉัน แล้ว เลิกทำหน้ากวนประสาทฉันสักที มิลินเริ่มหงุดหงิดกับท่าทีของเขา เริ่มขึ้นเสียงออกมาเป็นคนแรก ว่าต่อสิ เขาผายมือเชิญให้เธอพูดก่อน ฉันบอกว่ามิล่าเป็นลูกของฉัน แล้วเธอทำมาคนเดียว มิลินเริ่มไปต่อไม่ถูกเมื่อเขายิงคำถามนี้กับเธอ ฉันไม่รู้ เธอเบือนหน้าหนีสายตาจับผิดของเขา คิดจะบอกฉันเมื่อไหร่ มิลินหันขวับกลับมามองเขา คุณรู้ ฉันไม่ได้โง่ เขากอดอกจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ตำหนิ เขาไม่ได้โง่ที่จะไม่สังเกตเลยว่ามิล่ามีส่วนคล้ายเขามากเหมือนกัน ทั้งอาหารที่ชอบและไม่ชอบ ท่าทางและนิสัยต่างกันแค่เขาไม่ชอบพูด ส่วนมิล่านั้นช่างจ้อ ซึ่งข้อนี้น่าจะได้แม่มาเต็ม ฉันเพิ่งแน่ใจตอนที่เห็นเธออยู่กับมิล่า มันอาจจะรวดเร็วเกินไป แต่ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณรับผิดชอบลูกของฉัน ฉันรู้ว่าฉันเป็นยังไง ขอโทษด้วยที่ทำให้ลูกเกิดมา เธอคิดว่าฉันรับลูกตัวเองไม่ได้ว่างั้น <laughs> เธอประเมินฉันต่ำไปแล้วมิลิน เดมอนยืนตัวตรงเดินเข้ามาใกล้ๆมิลินมากขึ้นเรื่อยๆ สายตายังจับจ้องบนดวงหน้ารูปหัวใจไม่วางตา ส่วนมิลินก็ถอยร่นมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวง สายตาเย็นชาคู่นี้เธอมองไม่ออกจริงๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงกันแน่ แวมไพร์อย่างเธอ มือหนาจับคางเล็กเชิดขึ้นมา มีตรงไหนที่ทำให้ฉันกลัวได้บ้างล่ะ